วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นักรบรับจ้าง โดยสยุมภู ทศพล ฟ้าแลบเป็นทางยาวอยู่บนท้องฟ้า ลมพัดแรงจัดขึ้นทุกที เมฆรวมตัวหนาทึบปกคลุมไปทั่วหุบเขา ในไม่ช้าสายฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักเหมือนกับจะประกาศให้รู้ว่าขณะนี้ฤดูฝนอันแสนจะทรมานของเมืองลาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สนามบินล่องแจ้งที่เคยคึกคัก บัดนี้เงียบสงัดเหมือนกับถูกปิดตาย เครื่องบินนานาชนิดถูกจอดแช่เอาไว้ที่ลานจอดเป็นทิวแถว กลุ่มนักบินพากันหลบฝนขึ้นไปนั่งอุ่นกระเพาะบนห้องรับรองที่สร้างอยู่ใต้หอบังคับการบินนั่นเอง ผมนั่งผสมจอห์นนี่วอลเกอร์อยู่บนโต๊ะทางมุมห้องด้านที่ติดกับหน้าต่าง ซึ่งขณะนี้ถูกลมตีพเยอออกไป จนละอองน้ำฝนสาดกระเซ็นเข้ามาเป็นฝอย โต๊ะถัดจากผมออกไปนักบินแมว 3-4 คน นั่งจับกลุ่มกันเล่นไพ่ดัมมี่อย่างสบายอารมณ์ และเป็นที่น่าสังเกตว่าพวกนักบินรับจ้างเชื้อชาติต่างๆที่เข้ามาเสี่ยงโชคอยู่ในสมรภูมิลาว จะมีความรังเกียจนักบินแมวอยู่มากทีเดียว แม้กระทั่งการร่วมโต๊ะเพื่อรับประทานอาหาร นักบินฝรั่งเหล่านั้นก็จะพากันลุกหนีทันทีเมื่อนักบินแมวเข้ามาร่วมโต๊ะด้วย ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าอะไรเป็นต้นเหตุในการปฏิบัติเช่นนี้ ชรอยฝรั่งเหล่านั้นคงจะเห็นว่าประชาชนชาวแมวเป็นเผ่าที่ไร้การศึกษา สภาพที่อาศัยก็สกปรกอย่างชนิดเหลือเข็ญจริงๆ คงจะเป็นด้วยเหตุนี้ละกระมังที่ทำให้การสังคมของชาวแมวถูกปิดตายกับชาวต่างชาติโดยตลอดมา อย่าว่าแต่ฝรั่งเลยครับ ประชาชนชาวลาวก็ตามทีเถอะ ไม่รู้ว่าจะจงเกลียดจงชังพวกชาวแมวไปถึงไหน ทั้งที่ในปัจจุบันนี้ทหารประจำการของประเทศลาว ก็ต้องอาศัยพวกแมวเกือบครึ่งหนึ่งของอัตรากำลังพลทั่วประเทศอยู่แล้ว คงจะเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ พวกแมวเลยขยันขันแข็งเป็นการใหญ่ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะผลักดันตัวเองให้ทัดเทียมชาวลาวให้จงได้ สภาพความเป็นอยู่ที่ถูกกดดัน ย่อมทำให้เกิดกำลังใจในการที่จะต่อสู้ ไม่นานเกินรอหรอกครับ ขณะนี้แมวลืมตาอ้าปากได้แล้ว นักบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ ถูกทยอยข้ามแม่น้ำโขงไปฝึกหัดขับเครื่องบินแบบ T-28 ที่จังหวัดอุดร ในไม่ช้านักบินกลุ่มนั้นก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างชำนิชำนาญ แม้กระทั่งการฝึกเป็น FAG หรือว่าผู้นำอากาศยานหน้า ซึ่งเด็กหนุ่มชาวไทยใฝ่ฝันกันนักหนาที่จะแข่งขันกันในด้านภาษาอังกฤษ เพื่อช่วงชิงตำแหน่งที่มีเงินเดือนเกือบ 10,000 บาทอันนี้ไว้ให้ได้ พวกประชาชนชาวแมวก็ไม่มีโอกาสกับเขาด้วยเหมือนกัน ทหารแมวหลายต่อหลายคนเข้ามาเรียนคอร์สภาษาอังกฤษระยะสั้นที่อุดร เพียงไม่กี่เดือน ผมก็เห็นทหารแมวเหล่านี้พูดภาษาอังกฤษปลอไปเลยทีเดียว ยิ่งดันตัวเองขึ้นมามากเท่าไหร่ ก็โดนจงเกลียดจงชังเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว แม้กระทั่งหัวหน้าชาวแมวหรือว่านายพลวังเปาเองก็ตามที ผมเชื่อเหลือเกินว่ากลุ่มเดิมนายพลที่ประจำอยู่ที่ vietnam ร้อยทั้งร้อยไม่ค่อยจะมีใครชอบหน้าท่านนายพลวังเปาหรอกครับ ผมไม่แคร์หรอกครับ ผมถือว่า ผมก็มีส่วนที่ทำให้ประเทศลาวพ้นจากน้ำมือคอมมิวนิสต์ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พวกเขาคงจะอิจฉาที่อเมริกาโอ้ผมเกินไป มันช่วยอะไรไม่ได้ หน้าที่ของใครก็จะทำกันไป อย่ามายุ่งกับผมก็แล้วกัน ท่านนายพลวังเปาเคยปรารภกับผมบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการพบกันที่บ้านพักบริเวณสนามบินล่องแจ้ง หรือว่าที่จังหวัดอุดร เฮ้บิ๊กแมน อยู่ลองมาดูพวกแมวที่อพยพกลับเข้ามาสิวะ ทำไมด่านตรวจที่หัวสนามบินเสือกดันปล่อยให้เดินมาบนรันเวย์ก็ไม่รู้ประเดี๋ยวไอ้แก้วนั่นผสมเข้ามาแล้วก็ยุ่งกันอีกเลยเนี่ย สไปร์นักบินตรวจการ เดินถือกล้องสนามยื่นให้ผมพร้อมกับหย่อนตัวลงนั่ง ด้วยความคุ้นเคยสไปร์คว้าจอห์นนี่วอลเกอร์ที่พร่องไปเกือบครึ่งแก้วขึ้นไปดื่มอย่างรวดเร็ว ผมเดินไปที่หน้าต่าง พยายามปรับโฟกัสฝ่าสายฝนที่มืดมิดออกไปยังบริเวณสนามบิน ที่มองเห็นเลือนลางอยู่เบื้องหน้า กลุ่มประชาชนชาวแมวเกือบ 20 คน สะพายของรุงรัง บางคนก็กางร่มบังส่วนศีรษะ จนไม่สามารถที่จะตรวจการได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เดินเกาะกลุ่มกันมาบนรันเวย์ คงจะเนื่องจากฝนตกหนักนั่นเอง ยามรักษาการที่จุดตรวจ คงจะรอฝนเข้าไปนั่งสูบฝิ่นในที่พัก แมวกลุ่มดังกล่าว ที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นแมวหรือเปล่า หรือว่าเป็นข้าศึกมันสวมรอยเข้ามา ถือโอกาสเดินผ่านจุดตรวจมุ่งหน้าเข้ามาในบริเวณเขตหวงห้ามอย่างสบายอารมณ์ ผมกวาดสายตา ปรับโฟกัสติดตามไม่ขาดระยะ จนกระทั่งกลุ่มแมวดังกล่าว เดินฝ่าสายฝนเลี้ยวซ้ายลงจากรันเวย์มุ่งเข้าไปในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่อย่างหนาแน่นข้างๆสนามบินนั่นเอง ผิดสังเกตเลยหรือเปล่าวะบิ๊กแมน สไปร์ซึ่งขณะนี้กำลังรินจอห์นนี่วอลเกอร์เป็นแก้วที่3เอ่ยถามผมค่อนข้างดัง มองไม่ค่อยชัดว่ะ ว่าพยายามตรวจการแล้วฝนมันตกหนักเหลือเกินว่ะ แมวหรือแก้วเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้เรื่องแหละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าปากหมานะเพื่อนกู คืนนี้เวรของอัวที่ต้องอยู่ล่องแจ้งพอดีเว้ยพูดเป็นเล่นไม่ได้นะมึงอ่ะ สไปร์โวยวายออกมา ไม่เฉพาะตะลือคนเดียวหรอกเว้ย ฝนตกหาเหแบบนี้ให้พ่อของลือกลับอุดรไม่ได้อัวคิดว่าถ้ามันยังตกจักๆแบบเนี้ยคืนนี้ทั้งคืนน่ะลือเย็นใจได้นะสวรรค์ทรงโปรด ประทานไอ้แก้วมาพร้อมกับสายฝนโชควาสนาของสไปร์คงจะได้เจอกับพวกมันแน่ในคืนนี้ และขอโทษทีนะที่บรรดาเพื่อนฝูงร่วมเวหาทั้งหลายที่ต้องมาตกบันไดพลอยโจรเข้ามาร่วมเหตุการณ์นี้ด้วยเจ้าพระคุณขอให้เป็นไอ้แก้วที่เฮ้อมันจะได้ตื่นเต้นโคมคามกันบ้าง บอกตามตรงอ่ะว่าไม่มีเสียงไอ้ลูกยาวอ่ะรู้สึกว่าชีวิตของอ้วเซ็งๆชอบกลว่ะ <laughs> สไปร์แหกปากหัวเราะดังลั่นห้องอย่างชนิดไม่เกรงอกเกรงใจผู้ใดทำให้พวกนักบินที่กำลังนั่งโจ้เหล้าหันมามองพร้อมกับยิ้มออกมาด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยจะเชื่อและถือสากับคำพูดอันไร้สาระของสไปร์เท่าใดนักผมเหลือบสายตามองดูนาฬิกาข้อมือ เกือบ2 โมงเย็นเข้าไปแล้วดูตาเถียงฝนเจ้ากรรมยังคงสภาพเดิมคือ กระหน่ำลงมาเหมือนกับฟ้ารั่วเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วฝรั่งสัญชาติอิตาเลียนเข้ามาสมทบที่โต๊ะของผมอีก3คน ทำให้เจ้าจอห์นนี่วอลเกอร์ลดระดับลงไปอย่างรวดเร็วเมื่อชายชาตรีแต่ละมุมโลกมาพบกันเข้ามันก็ไม่มีอะไรนอกจากที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องผู้หญิง สรรพคุณผู้หญิงชาติต่างๆถูกนำมาเปรียบเทียบกับผู้หญิงแมวอย่างถึงพริกถึงขิงคุณบิ๊กแมนผมยังไม่เคยไปกรุงโรมใช่ไหมครับนักบินตาสีฟ้าที่ผมเพิ่งทราบชื่อภายหลังว่าเบอรูตี้ เอ่ยถามขึ้นมายังไม่ทันที่ผมจะตอบพี่แกก็ชิงไฟต่อไปอย่างชนิดที่ผมไม่มีจังหวะที่จะพูดอะไรออกมาได้เลยแม้แต่คำเดียวผู้หญิงกรุงโรมเหมือนกับผู้หญิงแมวก็อีตรงไว้นมไว้ขนจักแร้คุณบิ๊กแมนลองสังเกตให้ดีๆนะครับเดี๋ยวนี้ผู้หญิงส่วนมากเริ่มจะโนบรากันแล้วสาวแมวขึ้นเครื่องบินของผมทีไรนะแทบไม่เป็นอันขับเครื่องบิน ผมได้แต่หัวเราะมันเรื่องอะไรที่จะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงของชาติตัวเองให้ชาวบ้านเขาฟังคืนไปเอออหอหมกกับพวกมันก็โดนล้วงตับหลอกถามสรรพคุณผู้หญิงไทยเท่านั้นหยดสุดท้ายของจอห์นนี่วอลเกอร์หายวับเข้าไปในกระเพาะเมื่อเวลา 18:30 น.ฝนยิ่งตกหนักและรุนแรงยิ่งขึ้นทุกทีมีหนำซ้ำสายหมอกที่พวกนักบินกลัวนักกลัวหนาก็เริ่มปกคลุมหุบเขาดูขาวโพลนไปหมดเครื่องบินทุกชนิดที่กำลังเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าวเปลี่ยนทิศทางโดยฉับพลันแม้กระทั่งเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ที่บินเป็นประจำเพื่อรับคนงานแผนก ADS และเจ้าหน้าที่ CIA กลับไปยังอุดรก็ยังต้องงดไปโดยปริยายตลาดล่องแจ้งที่เคยซบเซาเพราะทหารรับจ้างส่วนมากถูกส่งขึ้นแนวรบบนเนินสกายไลน์ ก็คึกคักขึ้นอีกวาระหนึ่งกลุ่มคนงานพากันฝ่าสายฝนมุ่งหน้าไปเที่ยวเตะยังร้านขายของที่สร้างอย่างลวกๆด้วยวัสดุที่หุ้มห่ออุปกรณ์สงครามนั่นเองบางร้านแผ่นสังกะสีที่มุงเอาไว้อย่างหมิ่นเหม่เต็มทนโดนทั้งฝนทั้งลมเข้าสักพักเดียวก็กระเด็นหายวับไปกับสายตาเม็ดฝนพลั่งพลูเข้าไปเปียกปอนสนุกสนานเฮฮากันชุลมุนวุ่นวายไปหมดถนนสายกลางตลาดล่องแจ้งจึงเป็นถนนสายเดียวที่มีอยู่ในตัวเมืองน้ำท่วมเฉอะไปหมดป้ายภาษาไทยที่ทหารรับจ้างอารมณ์ขันบางคนเขียนไว้ว่า ถนนราชดำเนินกลาง ห้อยร่องแรงจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่อยู่บนเสาขนาดใหญ่ ตรงสี่แยกทางเข้าสนามบิน รถจี๊ปเล็กวิ่งเปิดไฟฟ้าสายฝนเข้ามารับกลุ่มนักบินออกไปยังที่พัก ซึ่งปลูกอยู่บนเนินท้ายสนามบิน มองเห็นทึมๆอยู่ในสายหมอกเบื้องหน้า และสไปร์ที่ไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเบลเดอร์คอลโทนซึ่งขณะนี้หนาแน่นและคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากตกเครื่องบินของเจ้าหน้าที่จาก ซี ไอ เอ แสงไฟที่สว่างไสวบริเวณตลาดล่องแจ้งมืดสนิทลงเป็นปลิดทิ้ง เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เดินเครื่องมาเป็นเวลา10 กว่าชั่วโมง ได้ยุติการจ่ายกระแสไฟตามกฎของนายพลวังเป่า ที่ต้องการพรางแสงไฟในเวลาค่ำคืน เสียงเอะอะเอตโรของกลุ่มคนงานที่จอบกลุ่มกันมั่วอยู่ในร้านอาหาร ดังแว่วออกมาข้างนอก แสงตะเกียงที่วอมแวมเริ่มปรากฏลอดออกมาจากประตูที่เปิดเผยไว้อย่างลวกๆเกือบจะเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว คนงานเริ่มทยอยกันกลับที่พักในลักษณะการเดินที่เงียบเชียบ ผิดกับเมื่อตอนที่อยู่ในตลาดอย่างกับหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ทั้งนี้และทั้งนั้น มันเกิดขึ้นจากความกลัวชาวบ้านเขาจะหมั่นไส้นั่นเองขืนส่งเสียงเอะอะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เกิดคันมือขึ้นมาเวียงลูกแตกเป็นของขวัญให้สักลูกหนึ่งเท่านั้น มันก็เรียบร้อยไปหมดทั้งกลุ่มเท่านั้นเอง แสงไฟจากตะเกียงทยอยดับลงทีละดวงสองดวง ในไม่ช้า ความเงียบสงัดก็เข้ามาแทนที่ สายฝนที่กระหน่ำลงมาตั้งแต่ตอนบ่าย เพิ่งจะเบาบางลง แต่ก็ยังไม่ขาดเม็ดไปจนหมดทีเดียวนัก ตึก3ชั้นสีไข่ไก่ซีดๆของท่านนายพลวังเป่า ยังปรากฏแสงไฟลอดออกมา โดยเฉพาะห้องริมสุดบนชั้นที่2ซึ่งทุกคนรู้ว่าเป็นห้องนอนของท่านนายพลวังเป่า ยังสว่างจ้าด้วยแสงไฟขนาด100แรงเทียน เที่ยงคืนเข้าไปแล้ว ฝนที่สากลับตกหนักยิ่งขึ้นไปอีก เสียงคำรามของสายฟ้าเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ กลุ่มมนุษย์ไม่น้อยกว่า10คน นั่งจับกลุ่มกันอยู่ในบ้านร้างติดกับเนินเขาเตี้ยๆ แสงสว่างจากฟ้าที่แลบอยู่ตลอดสามารถมองเห็นลักษณะการแต่งตัวของมนุษย์กลุ่มนี้ ผิดแปลกไปจากชาวแมวอย่างถนัดชัดเจน ทุกคนสวมกางเกงลิงชนิดผ้าเตี่ยว บริเวณส่วนบนเปลือยเปล่า มีถุงย่ามที่เย็บแบบพิเศษบรรจุลูกระเบิดสังหารเอาไว้แน่นเอียดไปหมด สะพายอยู่บนบ่า ท่อนไม้ยาวที่ใช้หาบของ ลักษณะเหมือนกับไม้พลอง ซึ่งในขณะนี้มีเศษผ้าห่อเอาไว้ถูกแก้ออกอย่างระมัดระวัง สิ่งที่ปรากฏออกมามันไม่ใช่ไม้คานเสียแล้ว มันคือปืน RPG หรือว่า Rocket Power Gun อันร้ายแรงที่ยิงด้วยระบบลูกกระสุนสวมเข้ามาทางปากลำกล้อง จรวดรูปร่างคล้ายหัวปลีขนาดใหญ่ถูกนำออกมาจากกระชุวางเรียงรายอยู่บนพื้นห้องมีดพกปลายแหลมถูกมัดส่วนปอกเอาไว้ที่บริเวณหน้าแข้งด้านนอก ยาสีดำลักษณะเหมือนกับยาขัดรองเท้าถูกนำออกมาทาร่างกายทุกส่วนจนดูดำมืดไปหมดทั้งร่างลักษณะเช่นนี้ใครๆก็เดาออกใช่ไหมครับทั้งหมดนี้คือการเตรียมตัวเข้าปฏิบัติการจู่โจมของหน่วยคอมมานโดหน่วยใดหน่วยหนึ่งนั่นเอง ทหาร vietnam เหนือได้อาศัยสภาพฟ้าดินอากาศปะปนกับชาวบ้านที่รู้เห็นเป็นใจ เข้ามาจนกระทั่งถึงใจกลางเมืองล่องแจ้ง พร้อมด้วยอาวุธร้ายแรงที่สามารถทำลายสิ่งต่างๆแม้กระทั่งบังเกอร์ที่แข็งแรงให้พังทลายในชั่วพริบตาเดียวเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยกลุ่มมนุษย์ดังกล่าวก็แฝงตัวออกมาจากกระท่อมอย่างเงียบเชียบสองคนแรกถูกส่งล่วงหน้าออกไปก่อนเพื่อทำหน้าที่ลาดตระเวนและนำทาง เสียงนกกลางคืนร้องรับกันเป็นระยะระยะ และเป็นที่น่าสังเกตเสียงร้องดังกล่าวมุ่งทิศทางไปใกล้บ้านของท่านนายพลวังเป่าเข้าไปทุกทีสภาพของดินฟ้าอากาศมันช่างอำนวยให้กับหน่วยแซปเปอร์ของทหาร vietnam เหนือเหลือเกินท่ามกลางสายฝนที่ตกอย่างชนิดไม่ลืมหูลืมตาทำให้การปฏิบัติงานขั้นแรกของทหาร vietnam เหนือชุดนี้ประสบกับความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงรั้วลวดหนามที่กั้นเอาไว้อย่างหนาแน่นตามปกติจะมีทหารเผ่าแมวรักษาการอยู่ไม่น้อยกว่า20 คนแต่ขณะนี้เงียบสงัดอำนาจของสายฝนทำให้ทหารเหล่านี้ละทิ้งหน้าที่เข้าไปหลบฝนอยู่ตามบริเวณตัวตึก ซึ่งขณะนี้มืดสนิทปราศจากแสงไฟ หน่วยแซปเปอร์คลานลัดเลาะแยกย้ายกันสำรวจรั้วลวดหนามอย่างละเอียดถี่ถ้วนแฟร์สะดุดถูกพวก vietnam เหนือปลดออกจากที่ซ่อนอย่างง่ายดายรั้วลวดหนามด้านทิศเหนือถูกแหวกออกเป็นช่องหน่วยแซปเปอร์ของข้าศึกทยอยเลื้อยเข้าไปทีละคนจนกระทั่งผ่านเข้าไปหมอบสงบนิ่งรออาณัติสัญญาณจากพรรคพวกทางด้านตรงข้าม ที่กำลังปฏิบัติการตามแผนที่ได้วางกันเอาไว้อย่างรัดกุมเสียงนกแสกดังกังวานขึ้น สองคนแรกที่สะพายถุงย่ามพละออกจากกลุ่ม คืบคลานเข้าไปยังรังปืนกลเบาชนิด M60 ที่ตั้งอยู่ใต้หลังคาสังกะสีมีถุงกระสอบทรายวางซ้อนกันเป็นชั้นๆกั้นเอาไว้ทั้งสี่ด้านภายในรังปืนกลปรากฏแสงวูบวาบทหารประจำปืนสองคนนอนตะแคงมือทั้งสองประคองบ้องฝิ่นสูดกลิ่นอันหอมหวนของแม่ทองดำเข้าไปในปอดเทียนไขเล่มเล็กๆปักเอาไว้บนลังกระสุนเปล่าที่ตั้งเอาไว้ที่หัวนอนแสงสว่างอันริบหรี่ของมันเผยให้เห็นดวงหน้าซีดเหลืองของผู้เสพอย่างถนัดชัดเจน คงจะด้วยความมันของรสชาติที่มนุษย์บางกลุ่มชอบเสาะแสวงหามันนักกว่าทหารแมวผู้นิยมควันทั้งสองจะรู้สึกตัว มฤตยูก็เข้ามาครอบคลุมหนังหัวเสียแล้ว รวดเร็วจนแทบไม่น่าเชื่อหน่วยแซปเปอร์ทั้งสองเร้นกายเข้าไปในรังปืนมีดอันขาววับถูกเปลือยออกมาถือกระชับมั่นอยู่ในมือเพ่นพรวดเดียวเข้าประชิดตัวมือข้างที่ว่างตะปบเข้าไปที่บริเวณริมฝีปาก มีดอันคมกริบถูกจ้วงแทงตรงบริเวณชายโครงอ่อนพร้อมกับดันขึ้นข้างบน ไม่มีเสียงร้องหรอกครับนอกจากดวงตาที่เหลือกถลนปลิ้นออกมานอกเบ้าด้วยความตกใจและเจ็บปวดสุดชีวิต เมื่อทหาร vietnam เหนือชักมีดออกจากร่างวิญญาณอันหมักหมมด้วยขี้ฝิ่นของทหารแมวคู่นั้นก็พบกับจุดจบเสียแล้วปืนกล M60 ถูกหันปากกระบอกมุ่งทิศทางการยิงกลับไปยังตัวตึกของท่านนายพลวังเป่าเสียงนกกลางคืนร้องออกเป็นจังหวะ3ครั้ง หน่วยแซปเปอร์ส่วนหนุนที่มอมอยู่ข้างรั้วรวดหนามเลื้อยเข้ามาสมทบอย่างรวดเร็วกลุ่มทหาร vietnam เหนือแยกย้ายกันยึดอาณาบริเวณตัวตึกท่านนายพลวังเป่าเอาไว้จนหมดสิ้น ชีวิตของท่านนายพลจะพบกับจุดจบเสียก็ไม่รู้